กว่าจะได้แต่ละคลิปกว่าจะได้เงินแต่ละบาทนี่นะบอกเลยว่ายากแก้นขนาดสวัสดีครับผมปอแม่พี่น้องนี่ป้าปีป้าน้องหลังเลิกการเลิกงานมานาป้าปีป้าน้องไปจ่ายตลาดกันก่อนเลยนะครับตลาดที่ผมมาจ่ายวันนี้นะก็เป็นตลาดรัตนากรเนาะเป็นตลาดสดตลาดนี้จะมีจิ้นหมูจิ้นไก่มีอาหารปลามีอย่างหลายๆอย่างเลยเด้อลองมาแวะเดินกันได้เลยนะครับที่ปีหนผมจะได้ออกโอทีตรงกับสาวแมมแบบนี้แต่บอกว่าสาวแมมนี่นะแหบจะไม่ได้ออกโอทีเลยนะครับวันนี้ผมจะป้าปีป้าน้องมาจัดเมนูแกงหวายใส่เอ็นแก้วงัวบอกเลยว่าเหมาะขนาดเลยนะครับนี่ผมก็จัดเอ็นแก้วมา1 กิโลแบบจุกๆเลยได้มาประมาณ180 บาทนี่ก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะจากใจตลาดเสร็จเรียบร้อยปะเดินทางกลับบ้านกันได้หลังจากนั้นจะเอาเอ็นแก้วมาล้างความสะอาดกันก่อนเลยนะครับบอกเลยว่าเมนูนี้ต้มข้ามคืนเลยจะได้คลิปแต่ละคลิปก็จะได้เงินแต่ละบาทนี่นะยากแก้นขนาดเลยนะครับพี่น้องหลายๆคนทำเพจนี่นะได้เงินแสนเงินล้านกันแต่สำหรับส่วนตัวผมนี่นะขาดทุนทุกเดือนเลยนะครับแบบตรงๆอู้แบบบ่อายนะครับเนาะบางคนนี่นะเขาโชว์เหรียญนะบอกเลยว่านักขนาดแต่สำหรับตัวผมนี่นะบอกเลยว่าน้อยเดียวเป็นอย่างครับเนาะอดทนสู้ต่อไปครับวันฝันของเขาคงเป็นจริงบอกเลยว่าการย้ายคลิปนี่นะผมก็จะอู้ตรงๆเลยนะครับเนาะแบบบ่อ้อมค้อมบางเดือนน่ะมันก็ได้นักนะครับบางเดือนก็ได้น้อยถึงก็บ่ได้เลยก็มีนะครับแบบตรงๆอู้แบบบ่อายเลยนะครับเนาะผมชัดเจนอยู่แล้วหลังจากต้มเอ็นแก้วไว้1คืนเสร็จเรียบร้อยมันก็สุกกระเปยเต็มที่เลยนะครับเนาะจากนั้นผมจะเอาเอ็นแก้วมาซอยมาหั่นกันก่อนเลยนะบอกเลยนะครับเมนูนี้ถ้าใครบ่มักขมนี่นะผมไม่แนะนำให้ยะเลยนะบอกเลยว่าหวายมันมีรสชาติขมนะครับสำหรับส่วนตัวผมมักขมนี่นะผมแกงได้ผมกินได้หมดนะครับหวายตั้งเหนือนี่นะเขาจะไม่ได้มาแกงอ่อมแบบนี้นะครับบางทีเขาจะมาแกงอ่อยนะครับนอกแกงอ่อยใส่แกงแค้นะครับมันจะเหมาะดีถ้ามาแกงใส่แบบนี้มันจะขมล่ำจากนั้นก็มาตำน้ำพริกกันก่อนว่ามีมันใจมีข่าจะไคร้หอมขาวหอมแดงแล้วก็มาแคนแห้งนี่ก็เอาไปจีไปคั่วด้วยนะครับเนาะตำแล้วแล้วผมจะใส่ปลาห้าลงไปเลยไอ้นี่ผมก็ต้มไว้แล้วนะครับเนาะหายขมประมาณนึงจากนั้นผมจะเอาน้ำพริกมาคั่วกันก่อนเลยนะครับคั่วนี่มาคั่วกับน้ำนะไม่ได้คั่วกับน้ำมันนะจากนั้นผมจะเทเอ็นแก้วลงไปคลุกเข้ากับน้ำพริกที่เขาใส่ลงไปตะกี้เลยว่าเมนูนี่นะติดใจขนาดเลยนะครับเอ็นแก้วนี่เปื่อยขนาดจากนั้นขาดไปได้ก็คือน้ำล้างครกเทลงไปเลยเด้อน้ำเปล่าลงไปอย่างเล็กน้อยนะครับพี่นี่กับคนฮืออีกกับเอ็นแก้วให้เข้ากันก่อนเลยนะครับจากนั้นก็มาปรุงรสชาติตามใจชอบกันก่อนเลยนะครับว่ามีอย่างมันใจเกลือชูรสรสดีสามสหายของเขาเหมือนเดิมใส่เครื่องปรุงลงไปเรียบร้อยกับคนให้มันเข้ากันอย่างน้อยนึงนะครับเนาะไปสักจำลำนะครับน้ำก็เริ่มเดือดมาตักปกตักฟองขวางกันก่อนหลังจากตักปกตักฟองขวางเรียบร้อยมาใส่หวายลงไปเลยนะครับเลยว่า the best ความขมเลยนะครับเนาะเมนูนี่นะต้ม2-3น้ำเลยนะครับหวายนี่นะส่วนตัวผมเนี่ยผมมักอยู่แล้วนะครับขมแบบนี้นะสาวแม่เนี่ยจะติน้อยนึงขมไปน้อยนึงอีนุเปิ้นว่าพอใส่หวายลงไปสักจำลำนึงนะครับนี่เขาจะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยเพราะวัตถุดิบทุกสิ่งทุกอย่างมันสุกเรียบร้อยแล้วนะครับต้องจำเป็นต้องแกงเมื้อนาเนาะเดี๋ยวหวายของเขามันจะเละจะร่วนเกินไปจากนั้นผมจะใส่ต้นหอมลงไปอย่างน้อยนึงเนาะนั้นก็ประมาณนี้เลยนะครับแกงหวายนี่นะสุดยอดตอนนั้นลองไปอย่าไปแปลงออเดอร์ขมอำลำขมจอมลอมเลยนะครับปฐมห้องขมค่อยครับผูกใจสาวแมมขนาดคือเอ็นแก้วเนาะแก้วเนี่ยแหบจะบ่ได้เกี้ยวบ่ได้นั่นเลยลื่นได้เลยขนาดเปยแต่ๆนะครับเนาะ <laughs> ข้าวบานๆกับข้าวเมียงๆผมยำแบบนี้ลองไปแยะตามห้องเด้อบอกเลยว่าเมนูนี้ถ้าใครบ่มักขมนี่ผมมาแนะนำให้ยะเลยนะครับบอกเลยว่าหวายแบบนี้แป้งขนาดเลยนะครับถุงละ100เลยนะครับเนาะก็สมราคาอยู่ครับมันหายากหาแก้นตัวนั่นผมก็ซุปหวายไปรอบนึงนะครับวันนี้ผมก็มาออมใส่เอ็นแก้วเหมาะขนาดมาซุปมันล้ำก่อกับล้ำอยู่นะครับเนาะที่คนมักขมแหมกำนึงนะครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมจะแยะเมนูเด็ดแน่นอนครับเอ็นแก้วนี่นะรอรับชมแล้วกันเดี๋ยวผมบอกไปกว่าคนอื่นลักเอาไปแยกกันก่อนเนาะรอเลยนะครับเมนูเอ็นแก้วนี่นะมีแก้มือแน่นอนแก้วนี่มันก็แยกได้หลายเมนูเนาะว่าจะเอาไปนึ่งแกงอ่อมอย่างนี้นะสุดยอดตอนนั้นน้องให้อีสานนี่นะเขามักเลยครับเอาไปต้มแซ่บต้มแซ่บต้มขมนี่นะสุดยอดตอนนั้นเอ็นแก้วนี่นะขาดมาได้เหมือนกัน ซิกเนเจอร์เลยก็ว่าได้เลยนะครับเนาะ เอ็นแก้วนี่นา ถ้าใครเยียะกับข้าวบ่เป๋นนี่นา มาผ่อช่องผมนี่นา เยียะกับข้าวเป๋นเลย ก๋านเยียะกับข้าวนี่นา มันบ่มีอะหยังต๋ายตั๋วนะครับ มักจะใดปรุงแบบนั้นได้เลยนะครับเนาะ มันแล้วแต่คนชอบคนมัก